นี่คือต่อเงินต่อทองครับผม เนี่ย ก็เป็น ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านนะ มีโอกาสเดินทางไปแถวจังหวัดขอนแก่นนะนะอยู่ข้างทาง ก็เลยแวะซื้อสนับสนุนเขาหน่อยนะ ซื้อมาสองปีแล้วแต่ยังไม่ได้แขวนเลยนะ วันนี้ได้ฤกษ์จะเอาไปแขวนหน้าศาลากันสักหน่อย นะ ทำมาค้าขายนะ จะได้ มีโชคมีลาภนะ ร่ำรวยร่ำรวยนะต่อเงินต่อทองนะชื่อก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วนะ ข้างเขาเนี่ยนะสวยงามเลยดูสวยงามเลย ต่อเงินต่อทอง นะเล็กเอามาแขวนไว้อย่างนี้แหละนะต่อเงินต่อทองนะ นี่ นำโชคฮะทำมาค้าขึ้นครับผม